สวยจัง
เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆ โรงแรม ไหนห้อง
โดนโดนไปโดนไปฝั่งนี้
ชั้นชั้นสูงสุดคือชั้น
ชั้นสี่
สี่มีสี่ชั้น
มันมันจะมีที่ออกไปเอ้ยยุงเยอะต้อยยุง
ยุงเยอะ ยุงเยอะ เนี่ยค่ำแล้วยุงจะมาไง นี่ค่ะ คือบริเวณรอบๆ โอ้ยเงียบสงบจริง ๆ โอ้ยยุงเยอะมากเลยค่ะ
หัวค่ำจะตัวใหญ่นะค่ำจะตัวใหญ่
อยู่ในหุบเขาไม่เห็นพระอาทิตย์ตกดินนะคะ เป็นอาณาจักรของเขาอยู่ตรงเนี้ย
เทคโนโลยี
แต่ชั้นบน นี่กิจกรรมยามค่ำของพวกเรานะคะ นี่ถ้าอยากปิ้งย่างก็คือมีเตาให้ด้วย ก่อไฟ อันนี้ต้องก่อไฟ ถ้าอยากก่อไฟนะคะ คือใช้ตรงนี้มีถ่านให้พร้อม แต่เรา
เราไม่ต้องการทำลายสิ่งแวดล้อม
เออ แต่เราไม่ไม่ไม่ใช้ไม่ใช้ถ่าน
เพราะว่ามันจะมีควัน
อันนี้มาเราจะมาปาดเราจะ
นี่ เราใช้เตาไฟฟ้าย่างเลยค่ะ อันนี้เราเอามาเองเหรอ เตาเราไหม
เตาเอง
ใช่เอาเองเอาใส่ถุงใส่ถุงใส่สายไฟมาด้วยนี่
อ๋อ เตามาจากบ้านแอล เออนี่แหละสะดวกกว่า เราว่า อันนี้ไล่แมงวันอู้แมงวันดูสิ
อ่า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 
ฟ้าไปแล้ว
เออ คงกินหมูสะเต๊ะละค่ะ
ไม่รู้สิ อ๋อไฟอันนี้
วันนี้
อันนี้คือนี่
อ่าอันนี้ฟ้าได้ไม่ได้กินนะ
นี่ค่ะกิจกรรมยามค่ำของเรา สวค่ะ
จานนี้จานนี้ไว้ใส่ ป้าป้าเดี๋ยวเพิ่งปิดก่อนไว้ใส่บาร์บีคิว
กินปลาร้ากินปลาร้า
เนี่ย
สองจานเดี๋ยวเขาจะเอาหมูสะเต๊ะใส่นี่
แต่ค่ำมาแล้วแดดแดดหายไปแล้วก็อากาศเย็นเนาะอากาศดี
อากาศเริ่มเย็น สามแอลใช่ไหม
กลางคืนจะเย็น
อากาศดี
เหมือนกัน
ถ้าตอนค่ำจะเย็นสบาย
เช้ากับเย็นกับดึกอ่ะอากาศหนาว
แต่พอตอนแดดแล้วจะร้อนมาก
ก็เปิดแอร์
ดูบ้านที่นอนไม่เคยมีไม่มีแอร์แต่บ้านที่เราอยู่เนี่ยแอร์สองตัว
เนี่ย เนอะ อันนี้แอลทำใช่ไหม
ค่ะ
บาร์บีคิวโอ้ยแอลเก่งจังเลย
เอา
ครูภาษาอังกฤษ
โอ้โห
ครูภาษาอังกฤษ
ขนมหล่อนก็ทำนะ อะไรนะ
ฮะ
ขนมเบเกอรี่
ก็ใช่ก็เขาทำเองไง
อย่าลืม
เนี่ย
กล้วย banana and
เบิ่งดูเอาเอาเอาอันนี้ของบิ๊กมาม่า
ยังก่อน
อื ม
banana and pumpkin
Banana and pumpkin อันนี้คือขนม กล้วย
banana yeah
นะคะ
สูตรโบราณ
อันนี้
is pumpkin
pumpkin
yeah
bar banana and pumpkin
อ่ะ ขนมเทียนแก้ว
ยังก่อน
ขนมเทียนแก้วจากมหาสารคาม
ภาษาไทยว่าจังไหนว่าภาษาอังกฤษว่าไง
อีหยังจักแล้วบ่ได้เป็นคู่
Candle
เนาะ
Candle grass
เอาไว้เอาไว้น้ำกันบ่เอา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 ไว้น้ำกัน Candle Candle rice ได้ไหม
บ่ได้เป็นคู่โดนละเนาะ เอาเกษียณกี่ปีละ
เทียนข้าวขนม
เกษียณกี่ปีแล้วคะ
สาม
สามปีแล้วค่ะ
ทิ้งไปกับ
เออ
ภาษาอังกฤษทิ้งไปหมดแล้ว
ทิ้งไปหมดแล้วเนี่ย
เอาแต่เห็นไปไอ
เห็นไหม
ประชุมประชุมไปได้หมด
เกษียณกันคนละสามปีผ่านมาแล้ว
เอ่อยังยังไม่ ยังไม่ฟื้น
อืม
เนี่ย เห็นบ่
คืนคืนคุณครูไปหมดแล้ว
แต่เนี่ยอย่างแม่แอลนี่เห็นไหมหน้ายังอ้อๆไม่พวกเราก็อ้อทุกคนนั่นแหละไม่เหมือนคนเกษียณ
อยู่
ต้องก็ต้องดูแลตัวเองส่วนหนึ่ง
เออ โทรไปบอกต้อยว่าเอาเครื่องดื่มลงมา ต้อยอาราม
นี่ไงเรามี
เนี่ยเพิ่งดู ทั้งของหวานของคาว
เหล้าต้องไป
เอ่อ มะยงชิดนี่จากต้นจากสวนแอล
ใช่ใช่สวนรออยู่
อืม สวนรออยู่
ไม่ฉันไม่ชอบ
ฮัลโหล ฮัลโหล สวเนาะเกษียณสำราญเนี่ย บาร์บีคิวแม่แอลทำแอลทำเนี่ย เห็นไหม
เก่งเนาะ
เอามาย่างเองเราไม่ก่อไฟค่ะ
นี่ไม่เอา
นี่แม่แอล
น้าคนสวย
นั่นดูขนมเทียน มหาสารคามจากแม่อ้อยมึงดูพริกมากมายเห็ดมากคุณนะขนมบักหือกับขนมกล้วย
กล้วย
เออ
กล้วยตัว
แล้วก็หมูสะเต๊ะจากตลาดอตกเนี่ยเห็นไหมแค่อย่างนั้นคุณน้ำจิ้มเหรอ
ที่หมูสะเต๊ะค่ะกำลังเสิร์ฟ
จิ้มเออ นั่นแหละ แม่อ้อย
นี่อะไร
พวกเราชาวเกษียณสำราญนั่นนะวันค่ะแต่ไม่อาจก็เปลี่ยนไปนะ
ที่ได้
ช่วงนี้มีกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กกับโทรศัพท์ ยักษ์ไหนโอ้ยเนาะ
สังเกตว่า
เหงา
คุยโทรศัพท์ทั้งวัน
ใช่ใช่
เออ
จะเป็นอีหยัง
เอ้าตั้งแต่ตั้งแต่สั่งเรื่องหอ
สั่งเลื่อนหอ
เอ
สั่งเลื่อนหอ
อ ก็น่าจะสงสัยได้ละ
เพื่อนเรา
เรือนหอรอรัก
ครองโสดมาหกสิบสามปีค่ะ ก็รู้สึกจะเปลี่ยนไป ไม่รู้อะไรเกิดขึ้นนี่ค่ะ
เริ่มเริ่มเปลี่ยนตอนมั่นปลาย
สาวโสดหกสิบสามปีที่โสดมา
เอาเริ่มทีนี้ฟังสู่บันปลายชีวิตกัน
ใจ
บ้านปลายชีวิตเพื่อนก็ว่าอิจฉาดอกค่ะ
จะอิจฉากันเด้อ
ใจแตกใจแตกตอนเฒ่า
มาเปลี่ยนมาใจแตกตอน
เออ
เออ
สามสิบหกนี่แหละ
ใจแตกตอนสามสิบหกและหกสิบสามนี่ล่ะ
อืม
เอาเป็นกำลังใจให้เพื่อนเด้อ ให้เพื่อนได้สุขสมหวัง
เลขกลับ เลขมันออกตัวกลับ
เลยครับ
<laughs> ต้องถามว่า แกยังมียังมีความหวังอยู่เหรอ
หวังลมลมแรงแรงๆหวังอยู่หวังลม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 แรงแรง
ยังมีความหวัง ก็หวังละเนอะเป็นว่าอาร์ต
ความหวังยังมีตราบใดที่ลมหายใจยังมีเออ
เรื่องหยังก็ให้หวังหน่อยอยู่ เอ อ
ก็วันหนึ่งดูรายการไอ้ผู้หญิงอายุเจ็ดสิบกว่า
เออ
ไอ้ผู้ชาย
เท่าไหร่
น่าจะห่างกันสี่สิบกว่ายี่สิบหน่อยๆเหรอแล้วมันก็รักจริงไอ้ผู้ชายโอ้โหจริงเลย
เออ เออดูแลเด้อ
ข้างนึงไม่ใช่เหรอ
เออ โอ้ยเนอสู
ดูแลกัน
อีหยัง
แล้วแล้วซื้อทองซื้ออะไรต่อมีอะไรให้ผู้หญิงนะเออ มันก็
เออ แต่งเล่นนะผู้หญิงก็เป็นเสริมจมูกไง
อืม เออไปแต่เออใช่
พูดนะ โอ้ยอ่อนซ้อนศาสตร์เนอะสู
ไปเสริมตัวเอง
เออ นี่
ตี
ถ่ายเลยค่ะ นี่ นี่บาร์บีคิวค่ะ แม่แอลทำอร่อยมาก นุ่มชิมแล้ว
ชายกินได้ยังอ่ะ
นี่
อร่อยมากอร่อยมาก
เห็นไหมคะ อันเนี้ยอร่อยนี่ค่ะ แม่แอลเป็นคนทำแล้วก็ย่างด้วย หมักหมูมา แล้วก็ย่างให้ด้วย บรรยากาศดีเนาะ
ยิ่งเก่งแต่ว่าเรื่องโรงแรม
เออดี
ข้างใน
ดีแล้วล่ะ
ดีดี
ททางเข้าลำบาก แต่พอเข้ามาบรรบรรยากาศโอเคตัวเอง
ขอบขอบคุณคนที่เลือกโรงแรม แต่ว่า
เอาวีจีตัวไอจีจีจี
ไม่ไม่แต่ตอนเราเข้ามานั่นเรายังว่าเลย
ไอจีจะให้ไอจีดำเนินการ
อู้ธุรกันดารแห้งไก่เนาะ
ให้ไอจีดำเนินการ
พอมาเห็นแล้วบืมเนาะ
มาดาทำได้ไอจี
ไม่คือคือ
ร้านจีเคยมาเหรอ
เปลี่ยนความคิด
เคยจองเหรอ
ใช่ คือถ้าคือมันหมดแดดแล้วมันสบายไง เอาบอกเธอคือใส่เสือคือกันค่ะกับไอ้ตุ้ย
เอากับเขากับสามีภรรยากันเนาะ
เอ้ ยสามีภรรยาคือมาใส่สีเดียวกันวะ
ไม่น่าถาม
เออโหดเนาะ
ต้องถามว่าผู้ใดเป็นผู้ซื้อ
สั่ง มันสั่งไปตุ้ยเออไปตุ้ยใส่ตุ้ยน้ำ
อร่อยนะคะ ลองชิมนะคะ
พี่วิทย์นี่
พี่ตุ้ยขับรถย่ำพี่ตุ้ยขับรถ พี่ตุ้ยถือพวงมาไล่ซื่อ
ใช
กูกับเป็นแบ็กซีท
่
ๆเอ้ย
นะ
ต้อย
ผู้ขับ เออ
ถ้าถ้าเป็นฉันนั้นกูสิจอดแล้วมึงลงมาขับเดี๋ยวนี้
ต้องมาตีนถีบกูโลกอีก
เออกูตีนแดกมึงลงรถนี่
อย่าที่
พี่ตุ้ยลองเบิ่งจากเถื่อเบิ่งดูเอา
แล้วจีขับได้บ่ล่ะ
บอว่าดูพี่ตุ้ยว่า
ขับได้แต่ไม่ได้ครับ
ขับได้บ่ ยมบ่พี่ตุ้ย
เออ บ่ได้ขับจักเทื่อ
ขับได้แต่ไม่ได้ครับ
รถก็บ่ได้ขับเองจักเทื่อแต่ว่า
เป็นยัง
เอาปากครับ
ปาก
เลี้ยวซ้าย
ใช้แต่ปากขับไง
จับเกียร์อย่างเดียว
ผัวถือพวงมาลัย
ว่าบ่ จับเกียร์อย่างเดียว
พี่ตุ้ยนี่ถือพวงมาลัยอย่างเดียว
ซ้ายขวาซ้าย
มันมีแต่มันใส่ยุ่มเห็นไหมสู
เออ
ตุ้ยน่ารัก
กูได้ว่า
เนี่
อาราม
จีจี
ยเอาเอาเผามันดู
เลเวลมันนี่
คันแม่นพี่คันเป็นพี่สมัยกู
เอา
พี่ตุ้ย
ก็กูจอด
ก็จอดสิ
ตาตุ้ยก็เลยพ่อใหญ่ตุ้ยเลเวลมัน
คันแม่นพี่สมัยกูจอดเลย
ไม่เอาอาจีจีคำแรกบอกดีๆบ้างไหนเอา
ต้อย
ไอ้ตุ้ยไอ้ตุ้ยไอ้
ต้อย
ทำไมอ่ะ
ตาตุ้ย
ตุ้ย
เออซาซาก่อน
ต้อยต้อยแฟนต้อยไงต้อยแฟนไอ้ต้อย
ตาตุ้ย
ไม่ต้องมา
ยายตุ้ย
เดี๋ยวก็มา เออ
อ๋อบอกแล้วแล้ว
ไม่ไม่เขาเดินชมบริเวณไง
ปกติเราไปกินข้าวแรงเขารอกันเจ้าหิวจะลงไป
บัดพ่อถ้าไอ้ตุ้ยนี่เป็นใดบัดนี้ พ่อใหญ่ตุ้ยนี่เป็นใดบัดนี้
ว่ายายตุ้ย
หวกเลยเนี่ย
นี่คือสุดแล้วมันบ่เออ
หัวบึ๊บละเออ
ไปใจก่อนเฮือมัน
พี่ตุ้ย
ไปใจก่อนพี่ตุ้ยมันบอกพี่ตุ้ยมาถ่ายรูปไหม
เอาไปเที่ยวเชียง
เออ
ไปเที่ยวไปเที่ยวเชียงรายโอ้ยเที่ยว
ราย
เออเออ
คนนอก
อืม อยู่ในวัด
อ่ะตุ้ย ไปตุ้ยมาถ่ายรูป
มาสู่ขนม
บ่ได้ยิน
ข้าวต้มข้าวต้มข้าวต้มข้นเด้อ
เออ โอ้ยนอสู
ข้าวต้มข้น
กินบ่หวานบ่ไหวดอก หลายแห้งมีแต่แนวกินอ้วนแล้ว มาประเมืองไทยเที่ยวนี่นี่คือสิมันโตบวมวะ
หนักอยู่นะเนาะ
เดี๋ยวนี้กันกับบวมแบบนี้
เออ นั่นแหละ บวมบวมครับ บวมแน่ พี่ตุ้ยกินให้อ้วนอ้วนๆกระต้อยนี่ต้องกินให้อ้วนอ้วนๆนี่มีสามต้อย
แมว
ไหน เนี่ยมีสามต้อย
แมว
ฉัน
ใน
แมว
ฉันไม่
ห้องเรามี
เปิด
ฉันไม่จ่อย
ต้อยสาม
เปิด
นะ
คน
บริการได้เลยนะนี่ขายได้เลยเด้อนุ่มมาก
เรากินเยอะอยู่นะ
อร่อยมาก
ฉันไม่จ่อยนะ
เออ
พอดีใช้สัน
การันตีแล้ว
ไม่จอย
เหรอคะพอดีใช้สันสันนอก
อืม
สันในสิสันในที่เป็น
อ่าอ่าอ่า
เออเออ
เส้นๆนั้นแล้ว
นี่นี่อร่อย อร่อย
ค่ะขอบคุณค่ะ
แอลต่อไปถ้ามีแขกมาพักที่คาเฟ่ที่ Resort อ่ะแอลก็ทำขายเลยให้เขาสั่งได้ไง ก็บอกนี่บาร์บีคิวมีให้ เราทำทำเตรียมไว้ให้เลย เขาจะสั่งกี่ไม้อย่างเงี้ยเราก็คำนวณราคาออกมา
สุก ปรากฏว่าสุกไม่ทันสมาชิก
นางรอแล้วใช่ไหมคะ
เอา
เรียบวุดแล้ว
เอา เอาให้นั่งจีแน่น่ะนะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
บอนี่ค่าอยู่ค่า
โอ้ย
กินโพดกินโพ
อยู่มือฉันอยู่นี่
อ้อยกูว่าคันมีแก้วก็ยังอยู่แสบกว่านะ
นะ
อร่อย
ปลาแดกบองเหรอปลาแดกบองเหรอ
เอาแจวสารคามบ่ได้มากสิ
อยู่ในไอจีบ่ได้เอามา
ไม่ โอเอ บอกว่า แม่แจวบองที่แม่ซื้อมาจากสารคามคราวนั้นน่ะ อร่อยจริง
อร่อยใช่
ของโหน่งนะ
ๆเอออร่อย
ของโหนงใช่ของโหนงของโหนงนะอร่อย
ใช่ใช่อร่อยจริง
ไอ้นิดสรรหาปลาร้าบองนะ ของเจ้าแพงๆที่เขาบดละเอียดนะเดี๋ยวก็แพงบาน
ๆเออ
ไม่ไม่ของโหนงเรากินของโหนงตลอดวิรัตนี่ก็กินของโหนงตลอด
แพงอีก แล้วก็กินทรงเครื่องอีกนะ
นงสารคามเหรอ
สรุปแล้วบอกนิดเธอไม่ต้องไปสรรหา
ใช่
ฉันโหน่งอย่างเดียวพอ
ไอ้โหนงอร่อย
อะแมงดาอย่างเดียว
ร้อย ง่ายกิน
สามกระปุกร้อยมันกินง่าย มันถ้าถ้ากระปุกใหญ่มันนานหมดไงใช่
มันกินง่าย กำลังดีใช่ แล้วมันมันชอบซื้อกระปุกใหญ่มาสองกระปุกก็ต้องมานั่งแบ่ง
อืมอืม
โอ๊ยตายกู
เออ เออ
แล้ว
เวเวลาจะเอาประจำสามกระปุกร้อย
ปลาร้าเขานี่ไม่มีก้าง
มันมีของมันแห้ง
ไอจีมันบอกว่าพี่ตุ้ยพาสาวเข้าม่านรูดนะ
แต่เหิง
ต้องให้ไอจีสัม
อาทิตย์ที่แล้ว
พูด
เอาจี
มึงเบามึงเบาไป
เอา
บอกไงต้องกลัวมวน
เอาเอาเอามาเป็นหยัง เป็นหยัง
ไปงานแต่งที่อำนาจเจริญ
เออ
ที่
เออ
เบาไป
ลืออำนาจ
นั่น
อ่า
น้องเรียมนาจ
เรื่องอำนาจเออ
ที่เรืออำนาจ
แล้วทีนี้อ่านพูด
อืมอืม
ป้าดบางอาจแท้พี่ตุ้ย
อ่านพูด อ่านพูด
อืม
ฮะ
สงาบสงเงย
เพิ่นออกเดินทางแต่
เออ
ตีหนึ่งหรือตีไหนอ่ะ
เช้าตีหนึ่งออกจากออกจากอันนอนศิลา
ตีหนึ่งตีหนึ่ง ออกจากนนศิลา
เออเออเออ
ไปเพิ่นไปแจ้งคุณว่าเพิ่นเป็นเฒ่าแก่
เออ
ต้องเพชรพิธี
อืม
เพิ่นก็ว่าเพิ่นกำลังเพิ่นดีไปกลับได้
อืม
เออ
พอเก็ดแล้วเขาก็กิน
ห้องน้ำสิขากลับใช่ไหม
ของเราหัว
อืม
เขาก็กินเหล้ากินข้าวต่อ
เออ
มาหอดจะแพนเพิ่นน่ะสิมาแวะหานางแอง
ขาขากลับขากลับขากลับ
เออ
ขากลับเพิ่นวางแผนสิมาแวะหานางแองมาหาเฮา
ขากลับ อ๋อ มาลอยเอ็ดสารคาม
อืม
อ่า
บาดนี้มาหอดยายโส
อืม
เพิ่นไปผู้เดียววันเถอะ
นี่เด้สามีเพิ่น
เอา
อืม
อ๋อสองคนผัวเมีย
ไปสองคนอ๋อ
อืม
บัดนี้ในขณะนั้นเพิ่นใส่ชุดไทยกลับมา
อ๋อเป็นน้ำกัน อ๋อนี่คือเมียเพิ่น
เพิ่นเพิ่นก็เตรียมกลับว่า
เออ
แล้วพี่เพิ่นก็มาปรากฏว่าพ่อใหญ่ตุ้ยบ่รอดสง่าเพิ่นเอ้ยเพิ่นตามมาขึ้นจีจีเจ้าอย่าเศร้าเว้าเด้อบอกเมียนะเจ้าอย่าเศร้าเว้าเด้อ
กันนัดบ่ทราบบอกไปยังบ่ไหวบ่ให้
เออ
เขาลงรับแล้ว
บัดนี้เอาฮอดยโสจีจีเจ้าเดี๋ยวหาเบิ่งกันได้ Resort ทางไหน
จอบเจ้าเมีย
รีบแวะเข้าไปก็ Resort
เออ
ไปสอเขาว่าขัดพอสิมานอนจักสองชั่วโมงหลายปันใดเขาก็เลยว่าร้อยแปดสิบบัดนี้พอเปิดห้องแล้วอีนี่ท่านได้ลงจากรถ
เออ
เขาสิปิดม่านรูด
เขาสิปิดม่านรูดโอ้มาต้องปิดมาต้องปิดลูกพ่อมาได้พาผู้สาวมา
พาเมียมา
พอสินอนพัก
พ่อสินอนพักซื่อๆว่าซั่น
บ่อันอันโอโอนี่ที่แรกคิดว่ามันอัน
เออ
ว่าเป็นผู้สาว
เด็ก
เออ
บ่
เออ
เออ เออ
นึกนึกว่าเด็กละ
พอเปิดประตูออกมา
อัน นั้น
อืม
เออ
เพราะว่าเห็นนังจีลงนะ
เออ เออเออ
เพราะเขากำลังสิบปีเขาก็เลยฝ่าเปิดเห็นหน้านังจีเขาก็เลยประกล้าศปี
ใส่สุดไทยเลยทั้งสองคน
คือสิบ่แม่นดอก
ไอ้
ผัวเมีย
แอน
สุดท้าย
เออ
ป๊า
เพิ่นก็เลยล้มเลิกแผนการบ่ได้ยามหมูจักคนเลยได้ขอสรุปวันนี้ล่ะสอว่ามันเป็นจังซี่
ด ออกเด็ก
รับไผรับมันหันหลังให้กัน
เบิดเบิดเบิดสภาพ
เมื่อสภาพเป็นบ่เก่งหลายเป็นบ่พี่ตุ้ย
ตั้งนาฬิกาปลุกคันว่าตั้งนาฬิกาปลุกก็ตื่นซ้ำ
พี่ตุ้ย พี่ตุ้ยต้องไม่ต้องพูดมันเป็นชั่วคราวไง ถ้าชั่วคราวเนี่ยเขาจะคิดราคาถูก
ใช่ใช่ก็ชั่วคราวพี่พี่
อืม
แล้วก็บ่ช้ำช่องคือมึงเนาะเราก็บ่เคย เขาเนาะ
เขาเป็นเที่ยแรกได้เขาเขา Resort ย่ำเว้นนี่
คือ พี่ตุ้ยที่นี่
กูไปประจำเฮ้ย
เป็นครั้งแรก
ไม่ไม่ต้องต้องบอกพี่ตุ้ยว่าถ้าคราวหน้าถ้าไปดิพี่ตุ้ยต้องบอกว่า
ครับ พี่ตุ้ยบอกว่าบอกแค่ว่าชั่วคราว
ชั่วคราว
อืม
อืม
โดนาไปแค่นั้นพี่ตุ้ยว่าต้องว่าแนวอื่น
ฮัลโหล
เจ้
ชั่วคราวแม่นบ่
ชั่วคราว
อืม
เออ
บ่จัก
ฮัลโหลแม่ยัง
นั่งจีกับจื้อไว้ในหลายย่ามไปน้ำกัน
ชั่วคราวได้สามชั่วโมงเฮ้ย
ข้างหลังข้างหลัง
เอาที่
เหรอ
ได้สามชั่วโมง
ตาม Resort ต่าง
ฉันเราว่ามันว่าสองชั่วโมงฉันยาน
ๆนี่บ่
โอ้ยออกมาทางหลัง
มันเกิน
ฮะ
ในขอนแก่นมีสาม
ยางทะลุมาทางหลัง
ฉันเลย
ชั่วโมง
นี่มาส่อง
ว่าเออ
พูนนะ
กูไปดู
เบิ่งแบบไปทางหลังเนี่ย
สองชั่วโมงก็
ไปดูพะนะ
มองเลาะ
หูจักคัก
แม่งมึงตัดตรงนี้ออกเด้อผมสิ
มองเออยางอ้อมมาโลดสนะยางอ้อมมาโลด
ไม่ ต้องต้องไปด้วยกันอย่างนี้ล่ะค่ะ
ผุดไปทะลุออกทางหน้าผุดยางอ้อมมา
เอามีเรื่องจะเผาใครอีกคะ
ให้อ่านไง
อ้าวแม่อาจเอาเอาว่ามายังสิเอาว่ามาว่ามา
ขอยัง ปีนี้แปรเด้อนี่
สั่งเลื่อนหอ
ปีนี้แปรสั่งเลื่อนหอแหม
อย่างเรียนหอ
เออเหรอ
เออ
สั่งเลื่อนหอไปรอบผู้เบา
แล้ว ขับนั่งรถมาด้วยกันคุยโทรศัพท์ทั้งวันแหม
แม่มึงเนี่ย
แปลกๆนะ
กูก็เลยสงสัยว่า
ตายตายตาย
เรือนหอรอรักซื่อๆดอก
มันเกิดหยังขึ้นกับหมูบัดนี้
เออเออเออป้า
มาแปรตอนอายุหกสิบสามแหม
ด
ว่าเป็นยังอะ
อ่ะพูดต่อพูดต่อพูดต่อ
อายุไม่ใช่อุปสรรคกันวะ
อ้าว
อายุเป็นเพียงตัวเลขเท่านั้น
นี่คลองโสดมาหกสิบสามปี แม่อัดไหม
อายุเป็นเพียงตัวเลขเท่านั้น
บิ๊กมามาไหม เออ ดูสิ
เห็นไหม
เบิ่งดู
เดือนก่อนก่อนสามสิบกันยาสั่งลูกๆในหมวดไว้
เพิ่น เออ เออเออ
เตรียมตัวเตรียมใจไว้นะลูกเอาไปนี้เผื่อไม่ได้แจกซองสีชมพูพวกเจ้าจะตื่นเต้นไปเลยว่า
อาร์ตอาร์ตมึงถามบอกอดบ่ไหวเห็นบ่
เออ
เออ นั่นแหละ
บ่ต้องไปถามมันดอก
มันบ่มากกับเบาพื้นมันเนาะ เออ นั่นแหละ
มันกูบ่กลับแล้วจะไปเว้าหามัน เขาวัดเขาว่าไม่ใช่เห
เออ
สนามบิน
รอ มันไปทางโลกทางถ้ำมันแล้ว
นั่นไงพี่พงษ์มาละ
ก็ไป
มามามาพี่พงษ์
สวัสดีครับ
มาค่ะ
มาค่ะมาค่ะ
เบิงมวยติมวยอีหยังจังไดเบิงอันนี้
โทษครับ แฟนต้อยชื่ออะไรนะต้อย
มันมีเสาร์อาทิตย์
ใคร
แฟนแฟนนะต้อยชื่ออะไร
พี่อูพี่
เอาพี่อูไปไหนอ่ะ
อู
อ๋อพี่อู
พี่อูพี่หมูไป
โอ้ยเนาะขัน แต่มันอ้าวนะ อบอ้าวนะใช่ไหม
ไม่เรื่องทิชชู่กัน
นั่นไง นั่นไง
มามามาพี่พงษ์
ว่าบ้านเจ้าซื้อหยังก่อคอยลืม
นั่นไง
ต้องแห้งไหม
เปียกเปียกนี่จะเปียก
พี่อู
อืม